บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวเนอนาถปินติกัสสะอาราเมตะละโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัฐายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัคตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทถังวากะมติตุวตังจิตตังสมาธิจติสุมุขวันโนวิปัสสีทติอสัมมุโหการังกโรติอุตลิงอปติวินันโตพมมะโลกูปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะ พหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัฐายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนัริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายะทิสายะสตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสตตาอเวลา อัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะอนุทิสายะสตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะสตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะสตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปนา อเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะอนุทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมายะทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะ ภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหถิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมยทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลา อเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหถิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมยาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมยาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลา อัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะ อิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตารยะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตารยะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปาลิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมยทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมยะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะ อนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตารายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตารายะทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชา อานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปชิมยานุทิสายมนุสาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารยานุทิสายมนุสาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะมนุสาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะมนุสาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยาทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายาอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุติอิเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัจเจตวาอปีละ นายะอุปคาตังวัจเจตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิหังเสวัจเจตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวลิโนโหนตุมาเวลิโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิ อัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยะติติเจโตสัพพพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุญโยชนะคถาทุกขปตาจะนิทุขาพยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัดฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะลักขังพัทมิสัพโสสัพเพพุทธาภรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาภรัปปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาภรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธา พระรัปปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัปปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระรัปปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัปปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัปปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ